โปรดทราบที่สถานีท่าเรือที่นี่สถานีท่าเรือขบวนรถสายที่ชานชาลาที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่112จากเด่นชัยปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือชุมทางบางซื่อที่ล่าช้ามาครับตอนนี้ท่านผู้โดยสารจะ ลงจากขบวนรถนะครับกรุณาตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา
วิวัฒน์
นำลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนถูกต้องเลยครับ ออกจากสถานีท่าเรือมาแล้วนะครับหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีหนองวิวัฒน์ ชุมทางบางภาชี พระแก้ว มาบพระจันทร์ อยุธยาเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีท่าเรือการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ และต้องขออภัยในความ ล่าช้าของขบวนรถด้วยครับ ขอให้ท่านผู้โดยสารเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ สถานีท่าเรือขอขอบคุณครับ
โรตีสายไหมค่ะ 40 30